สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถกระบะน่าใช้1คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับคันนี้ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ อยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับ กับมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้หน้าสวยหลังสวยงามๆครับ จัดไปในราคา 169,000 บาทนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปดูรถนะครับ อยู่ที่รังสิตคลอง1สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดสดให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะหายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ การันตีการจัดส่งนะครับ เช็คให้ทุกระบบครับ สวยๆครับ เอาไปใช้งานนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลย รอนกระบะงามๆครับ เช็คชมดูรถทดลองขับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดา กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ใหม่มากครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ราคานี้ท่านได้รถมือเดียวป้ายแดงดูแลมาอย่างดีนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ นี่นะครับ ลองชมดูนะครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ Isuzu ปี 2003 นะครับ ลองเทียบเช็คราคาดูได้ครับว่าสภาพนี้ราคานี้คุ้มและสวยถูกใจ ใครก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ จะได้ช่วยตามงานตามรถ แล้วก็การันตีการจัดส่งให้ได้เลยนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ เราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับนะครับ หากไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่ากับ D-Max ปี 2003 ลองคำนวณดูได้ครับ ราคาสภาพประวัติ โอ้โห ดีงามมากๆครับ อยากให้สมาชิกในช่องได้นะครับ หลายคนกำลังเล็งหากระบะนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีกระบะมาให้สมาชิกได้เลือกได้ชมอยู่หลากหลายรุ่นนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่ไหวแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับสำหรับ Isuzu นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ อึดทนใช้งานกันได้ทั่วประเทศเลยครับ ใช้กันอยู่เยอะมากๆนะครับ อะไรดูแลบำรุงไม่แพงซ่อมที่ไหนก็ดูแลง่ายครับ คันนี้ไม่ต้องเช็คไม่ต้องซ่อมครับ ใช้ได้เลยครับ เช็คให้ทุกระบบเรียบร้อยครับ ก็เป็นกระบะแคปนะครับ ภายในก็จะมีที่นั่งมีพื้นที่นะครับ หาไว้ใช้งานรีบตัดสินใจนะครับ ราคาแบบนี้นี่ครับไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าแอร์แบ็คคู่นะครับ ภายในสวยสมบูรณ์ราคาแบบนี้ถูกใจหรือเปล่านะครับ เช็คชมได้ครับ ช่วงล่างแน่นไม่มีสนิมครับ ยางปี 2021 ครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ชมสวยถูกใจหาไว้ใช้งานนะครับ ตัดสินใจไวๆนะครับ ยาง4เส้นนี่ก็หลายบาทแล้วนะครับ โอ้โห ดีงามครับ เช็คชมดูได้ครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ 3.0 นะครับ เกียร์ธรรมดา สภาพงามๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ดูแลไว้ให้เช็คแล้วครับ คัดมาอย่างดีครับ รถคัดเกรด A นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องซ่อมต้องเก็บทำนะครับ สวยแบบนี้รีบตัดสินใจนะครับ รถอยู่ที่รังสิตคลอง1ครับ รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ สวยแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับสำหรับ Isuzu ราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมครับ เช็คชมดูได้ครับ สวยแบบนี้หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ตัดสินใจดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ รถสวยมีมาไม่บ่อย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะถูกใจนะครับ เอาไปใช้งานกัน